เหลี่ยมเขมรจอมเจ้าเล่ห์ไม่ยอมถอย ล่าสุดหวังยึดดินแดนไทยบริเวณช่องบก เมื่อวันที่ 29 พฤษภาคมนะคะ ผู้บัญชาการทหารบกของไทย และผู้บัญชาการทหารบกของกัมพูชา ได้จัดการประชุมหารือร่วมกัน เพื่อหาทางออกเกี่ยวกับข้อพิพาทบริเวณพื้นที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา โดยทั้งสองฝ่ายมีข้อตกลงเบื้องต้นในการลดความตึงเครียด โดยการถอยกำลังพลออกจากพื้นที่ทับซ้อนฝ่ายละ 200 เมตร และรอให้คณะกรรมการปักปันเขตแดนดำเนินการแก้ไขข้อพิพาทด้านแผนที่และเส้นเขตแดนอย่างเป็นทางการค่ะ ในภาพข่าวที่เผยแพร่ออกมา มีการจับมือ ยิ้มแย้ม เป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือระหว่างกองทัพทั้งสองประเทศ สื่อไทยรายงานว่า ข้อตกลงที่ฝ่ายไทยประกาศมีด้วยกัน 3 ข้อ ได้แก่ 1. การถอยกำลังออกจากพื้นที่ทับซ้อนคนละ 200 เมตร 2. รอการประชุมของคณะกรรมการชายแดนระดับภูมิภาค และคณะกรรมการปักปันเขตแดน ซึ่งจะมีขึ้นในอีกประมาณ 2 สัปดาห์ 3. ทั้งสองฝ่ายจะดูแลพื้นที่อย่างระมัดระวัง ไม่ให้เกิดการปะทะ และมีการประสานงานใกล้ชิดระดับผู้บังคับบัญชา และนอกจากนี้นะคะ ทุกอย่างก็ดูเหมือนจะจบลงด้วยดี แต่เพียงไม่กี่ชั่วโมงต่อมา ในช่วงกลางดึกของวันเดียวกัน กองทัพกัมพูชาได้ออกแถลงการเป็นลายลักษณ์อักษร มีทั้งหมด 4 ข้อ ซึ่งข้อที่ 4 กลายเป็นประเด็นใหญ่ที่สร้างความไม่พอใจในสังคมไทยอย่างกว้างขวาง เนื่องจากในข้อดังกล่าว กัมพูชาระบุชัดว่า ทหารกัมพูชาจะไม่ถอนกำลังออกจากพื้นที่ขัดแย้ง เพราะเป็นพื้นที่ของกัมพูชาที่ดูแลมาตั้งแต่ก่อนปี 2543 ซึ่งเป็นปีก่อนที่จะมีการลงนามข้อตกลง MOU ด้านชายแดนระหว่างสองประเทศ ข้อความดังกล่าวนะคะทำให้คนไทยจำนวนมาก รู้สึกว่ากองทัพไทยอาจตกอยู่ในสถานการณ์เสียเปรียบ หรืออาจถูกมัดมือชกบนโต๊ะเจรจา ซึ่งกลายเป็นที่มาของคลิปวิดีโอวิเคราะห์สถานการณ์ที่ได้รับความสนใจอย่างมาก จากคุณวาสนา ผู้สื่อข่าวสายทหารชื่อดัง เท่าใช้ชื่อหัวข้อว่า เล่เขมรผบ.ทบ.เขมรเก๋กา วงเจรจาไม่ยอมถอย ยึดดินแดนไทยช่องบก แถลงการยึดแดนซัดไทยผู้รุกราน วาสนาเปิดเผยเบื้องหลังการประชุมว่า บรรยากาศการเจรจาไม่ได้ราบรื่นอย่างที่ภาพสื่อได้เผยแพร่ออกไปค่ะ เพราะฝ่ายกัมพูชาแสดงท่าทีแข็งกร้าวต่อข้อเสนอของไทย โดยเฉพาะกรณีช่องบก ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ในเขตแดนไทยอย่างชัดเจนค่ะ กัมพูชากลับอ้างว่าได้ดูแลพื้นที่นั้นมาก่อนปี 2543 จึงไม่ยินยอมที่จะถอนกำลังออกไป แม้ฝ่ายไทยจะเตรียมหลักฐาน เช่น ภาพถ่ายทางอากาศและข้อมูลต่างๆ ที่แสดงว่าทหารกัมพูชาเพิ่งเข้ามาในพื้นที่ช่วงกุมภาพันธ์ 2568 แต่กลับไม่มีการคัดค้านหรือแย้งอย่างชัดเจนในการประชุม ซึ่งสร้างความไม่สบายใจให้กับหลายฝ่ายในไทยที่ติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดค่ะ วาสนาเล่าต่อว่าในการประชุมไทยเป็นฝ่ายเปิดการพูดก่อน โดยเสนอแนวทางสันติ รวมถึงการถอยออกจากแนวต้นพญาสัตบรรณคนละ 200 เมตร และให้มีการลาดตระเวนร่วมโดยปราศจากอาวุธ แต่ฝ่ายกัมพูชากลับยืนกรานหนักแน่นว่าไม่สามารถถอนกำลังจากบริเวณแนวต้นพญาสัตบรรณได้ เพราะมองว่าเป็นพื้นที่ที่ทหารกัมพูชาอยู่มาก่อนการลงนาม MOU ปี 2543 ค่ะ ที่น่าจับตาคือแถลงการของกัมพูชานั้นระบุว่าทั้ง 4 ข้อได้รับการตกลงร่วมกันแล้ว ซึ่งหากตีความตามเนื้อหาจะหมายความว่าฝ่ายไทยได้ให้การยอมรับในข้อที่ 4 ด้วย นั่นคือการยอมรับว่าพื้นที่ช่องบกซึ่งอยู่ในเขตไทยนั้นเป็นพื้นที่ที่กัมพูชาอยู่มาก่อน นี่เองที่ทำให้คนไทยบางส่วนตั้งคำถามว่าผบ.ทบ.ไทยเผลอเซ็นยอมรับอะไรไปโดยไม่รู้ตัวหรือไม่สิ่งที่น่ากังวลมากกว่านั้นคือ การที่กัมพูชาอาจเตรียมนำประเด็นนี้ไปใช้ในเวทีระหว่างประเทศ โดยเฉพาะการอ้างสิทธิ์ในดินแดนที่มีข้อพิพาท อาจรวมถึงการนำเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของศาลระหว่างประเทศ หรือองค์กรสหประชาชาติ ซึ่งอาจสร้างความเสียเปรียบให้ไทยในอนาคต เหมือนที่เคยเกิดขึ้นในกรณีของปราสาทเขาพระวิหารค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ คุณวาสนายังตั้งข้อสังเกตว่า การเจรจาครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องที่กัมพูชาคิดขึ้นมาแบบเฉียบพลัน แต่เป็นสิ่งที่เตรียมแผนมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่มีการส่งกำลังทหารเข้ามาลึกเรื่อยๆ และมีการยั่วยุมาอย่างต่อเนื่อง โดยสุดท้ายใช้เวทีเจรจานี้เป็นเครื่องมือในการประกาศอธิปไตยของตน ต่อพื้นที่ที่ไทยถือว่าเป็นของตนเอง วาสนาสรุปว่า แม้เราจะมีหลักฐานแน่นหนาว่า ทหารกัมพูชาเพิ่งเข้ามาในพื้นที่ช่วงต้นปี 68 และไม่เคยอยู่ในแนวพื้นที่นี้ก่อนปี 2543 แต่หากไม่มีการแย้งหรือทักท้วงอย่างเป็นทางการในการเจรจา ฝ่ายกัมพูชาก็สามารถใช้ถ้อยคำในแถลงการของตน เป็นหลักฐานอ้างอิงต่อชาวโลกได้ และนี่คือสิ่งที่ฝ่ายไทยควรระวังอย่างที่สุด ภาพการจับมือยิ้มแย้ม และคำพูดในแถลงการอาจสื่อถึงความสงบ แต่ในทางปฏิบัติและเบื้องหลังของโต๊ะเจรจา กัมพูชากลับเดินเกมอย่างแข็งกร้าว พร้อมจะใช้ทุกช่องทางเพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับตนเองในเวทีระหว่างประเทศค่ะ ดังนั้น ไทยจำเป็นต้องทบทวนยุทธศาสตร์อย่างเร่งด่วน ไม่เพียงแค่ในระดับกองทัพ แต่ในระดับนโยบายรัฐและการทูต เพื่อไม่ให้เสียเปรียบในกรณีพื้นที่ทับซ้อน เช่นนี้อีกในอนาคต โดยเฉพาะหากฝ่ายตรงข้ามมีเป้าหมายชัดเจน ในการตีความ MOU ปี 2543 ให้เป็นประโยชน์สูงสุดต่อฝ่ายตน โดยไม่คำนึงถึงข้อเท็จจริงที่ปรากฏในสนาม สถานการณ์ครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การถอยทัพ 200 เมตรเท่านั้นค่ะ แต่เป็นสัญญาณเตือนให้ประเทศไทยต้องระวังการต่อรองด้านภูมิรัฐศาสตร์กับประเทศเพื่อนบ้านที่มีท่าทีแข็งกร้าวมากขึ้นเรื่อยๆ และนอกจากนี้นะคะ เหตุการณ์ปะทะกันเมื่อไม่นานมานี้ที่บริเวณช่องบกจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งส่งผลให้ทหารกัมพูชาเสียชีวิตหนึ่งนาย กลายเป็นประเด็นร้อนที่สะท้อนให้เห็นถึงความตึงเครียดเรื้อรัง บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา พื้นที่ซึ่งแม้จะพยายามพัฒนาให้เป็นเขตเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว แต่กลับยังคงเป็นจุดยุทธศาสตร์เปราะบาง ที่เต็มไปด้วยบาดแผลจากอดีต และการเมืองระหว่างประเทศในปัจจุบัน ช่องบกตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูจองนายอย อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ถือเป็นดินแดนที่มีประวัติศาสตร์อันซับซ้อน ทั้งในแง่การสู้รบ และข้อพิพาทด้านพรมแดน โดยเฉพาะพื้นที่ทับซ้อนระหว่างไทยกับกัมพูชา ที่แม้จะผ่านการพูดคุย และความพยายามในการจัดระเบียบเขตแดนมานานหลายทศวรรษ แต่กลับยังไม่สามารถยุติปัญหาได้อย่างเด็ดขาด ที่ผ่านมาฝ่ายไทยได้มีบทบาทสำคัญในการฟื้นฟูและพัฒนาพื้นที่ชายแดน โดยมีความพยายามเปลี่ยนภาพลักษณ์ของช่องบก จากสมรภูมิ สู่แหล่งท่องเที่ยว และเขตเศรษฐกิจชายแดน ตัวอย่างชัดเจนคือการพัฒนาอุทยานแห่งชาติภูจองนายอย ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ มีจุดชมวิวสามเหลี่ยมมรกตที่สวยงาม ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งไทย ลาวและกัมพูชา ไม่เพียงแต่เพิ่มรายได้จากการท่องเที่ยวเท่านั้น แต่ยังช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวบ้านในพื้นที่ด้วย นอกจากนี้ รัฐบาลไทยยังได้ผลักดันความร่วมมือในรูปแบบสามเหลี่ยมมรกตซึ่งครอบคลุม 3 ประเทศ ได้แก่ ไทย ลาว และกัมพูชา โดยมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมการค้า การลงทุน และการท่องเที่ยวในพื้นที่ 7 จังหวัดสำคัญ ถือเป็นความพยายามในการเปลี่ยนจุดยุทธศาสตร์ที่เคยเป็นสนามรบ ให้กลายเป็นประตูสู่ความร่วมมือทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาค อย่างไรก็ตาม สถานการณ์ชายแดนยังคงมีแรงเสียดทานอยู่ตลอดเวลา การเผาศาลาตรีมุขเมื่อไม่นานมานี้ และเหตุปะทะที่ช่องบกล่าสุด สะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางของความสัมพันธ์ที่ยังไม่เสถียร การที่พื้นที่เพียง 12 ตารางกิโลเมตรอย่างช่องบก กลายเป็นจุดปะทะระหว่างสองประเทศ เป็นเพราะปัญหาที่ฝังลึกมานานจากประวัติศาสตร์ที่ยังไม่ได้รับการคลี่คลายอย่างแท้จริง สื่อต่างประเทศได้ให้ความสนใจต่อสถานการณ์ช่องบก โดยชี้ให้เห็นว่าท่าทีแข็งกร้าวของผู้นำกัมพูชาคนก่อนอย่างสมเด็จฮุนเซน มีเบื้องหลังทางการเมืองภายในประเทศของกัมพูชาเอง กล่าวคือ ฝ่ายค้านกัมพูชาเคยโจมตีรัฐบาลว่าอ่อนข้อให้เวียดนามในกรณีเขตแดนตะวันออกที่มีข้อพิพาท และกล่าวหาว่ารัฐบาลยอมให้เวียดนามรุกล้ำดินแดนกัมพูชาอย่างง่ายดาย อันเนื่องมาจากความสัมพันธ์แน่นแฟ้นระหว่างฮุนเซนกับเวียดนามในช่วงหลังของการโค่นเขมรแดงค่ะ ในทางกลับกัน การแสดงออกอย่างแข็งกร้าวต่อไทย จึงกลายเป็นกลยุทธ์หนึ่งของผู้นำกัมพูชาในการตอบโต้คำวิจารณ์จากภายในประเทศ และแสดงจุดยืนว่าไม่ได้ยอมอ่อนข้อให้ใคร ไม่ว่าเวียดนามหรือไทย ทั้งยังมีมิติด้านความสัมพันธ์ส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวข้อง โดยเฉพาะการที่ฮุนเซนมีความใกล้ชิดกับอดีตนายกรัฐมนตรีไทยอย่างทักษิณชินวัตรทำให้ฝ่ายค้านในกัมพูชาตั้งข้อสงสัยว่า อาจมีผลประโยชน์ส่วนตัวมาเกี่ยวข้องกับท่าทีของรัฐบาล อย่างไรก็ตามค่ะ เมื่อฮุนมาเนตบุตรชายของฮุนเซน ขึ้นมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของกัมพูชา สื่อหลายสำนักวิเคราะห์ว่า เขาอาจต้องแสดงภาวะผู้นำอย่างเด็ดขาด โดยเฉพาะในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับอธิปไตยของชาติ การแสดงจุดยืนแข็งแกร่งต่อประเทศไทย จึงกลายเป็นเครื่องมือหนึ่งในการพิสูจน์ว่า เขาไม่ได้เป็นแค่ผู้สืบทอดทางสายเลือด แต่มีความสามารถเป็นผู้นำด้วยตนเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเด็นชายแดน ซึ่งถือว่าเป็นสนามพิสูจน์ผู้นำในสายตาของกองทัพและประชาชนกัมพูชา ในเชิงประวัติศาสตร์ ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา มีรากฐานมาจากสนธิสัญญาระหว่างสยามกับฝรั่งเศส ซึ่งเป็นยุคที่ฝรั่งเศสเข้ามาครอบครองอินโดจีน แม้จะมีการกำหนดเส้นเขตแดนบางส่วนในช่วงนั้น แต่การปักปันเขตแดนกลับไม่ชัดเจน และไม่มีการสร้างหลักเขตถาวรที่เป็นทางการ ส่งผลให้เมื่อเวลาผ่านไป หลักเขตจำนวนมากสูญหาย หรือถูกเปลี่ยนตำแหน่งทำให้เกิดการตีความต่างกันระหว่างสองประเทศจนถึงปัจจุบัน หากย้อนกลับไปในอดีต ช่องบกเคยเป็นสนามรบสำคัญ เมื่อเวียดนามส่งกองทัพเข้ายึดครองกัมพูชา หลังจากโค่นล้มเขมรแรงในปี 2522 กองกำลังเวียดนามได้รุกล้ำเข้ามาในเขตชายแดนไทยบริเวณช่องบก โดยอ้างสิทธิในพื้นที่ที่ยังไม่มีการแบ่งเขตอย่างชัดเจน กองกำลังสุรนารีของไทยถูกส่งเข้าพื้นที่ทันที เพื่อป้องกันการรุกรานและรักษาอธิปไตยของชาติ ภูมิประเทศของช่องบกในขณะนั้น เต็มไปด้วยป่าเขาทึบและทุ่นระเบิด การสู้รบจึงยากลำบาก ทหารเวียดนามสร้างฐานบังเกอร์คอนกรีต พร้อมอาวุธหนัก ขณะที่ไทยเลือกใช้ยุทธวิธี ขุดบ่อเพาะ เพื่อค่อยๆ เคลื่อนกำลังเข้าใกล้ฐานข้าศึกทีละน้อย พร้อมส่งเสบียงและกำลังพลเสริมอย่างต่อเนื่อง จนข้าศึกขาดกำลังใจ สุดท้ายในเดือนธันวาคมปี 2530 ไทยสามารถขับไล่เวียดนามออกจากพื้นที่ช่องบกได้สำเร็จ ถือเป็นชัยชนะครั้งสำคัญในการปกป้องอธิปไตย แต่แม้สงครามจะผ่านไปหลายทศวรรษ ความขัดแย้งจากการปักปันเขตแดนที่ไม่ชัดเจน ยังคงฝังรากลึกในความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา การพัฒนาเขตชายแดนอย่างยั่งยืน จึงต้องอาศัยความร่วมมือทางการเมือง การทูต และความเข้าใจร่วมกัน มากกว่าการใช้อาวุธ หรือแสดงอำนาจ เพื่อเปลี่ยนสนามรบให้กลายเป็นสะพานแห่งสันติภาพอย่างแท้จริง